โอ้ลาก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  ยิ่งลึกมันก็ยิ่งลากรถแมคโครลงมายิ่งลึกก็ยิ่งลากลงมา งานนี้เละเละเป็นโจ๊กเลย ว่าแต่เดี๋ยวจะเอาสตับโบโล6 ล้อคันนี้ เดี๋ยวแมคโครเป็นคนยกเอง แล้วก็มาใส่ในหลุมตัวเนี้ย เพราะว่าผมอยู่ไม่ได้ระยะมันไกลเกินสุดเขต โอ้แต่ข้างล่างแข็งนะ เป็นดินปนเหมือนกับว่ากับทรายอ่ะ โอ้ทีมงานเราสองคนนั่งจ้องเล่นอยู่ ทำอะไรไม่ได้ก็นั่งต้องดู ว่าความลึกได้ไหม ได้ยังโย
พอนั่นพี่
อ๋อเตรียมที่คอพับที่ไอ้เบโก้นั่นเหรอ ไอ้คอบนนี่นะ อ๋อ เพื่อซันนี่ก็ได้ เพื่อซันนี่ได้เพราะว่าสูงอยู่ ทีนึงอีกทีนึงจะได้แล้ว โอ้ย โอ้ โอ้แต่ข้างล่างแข็งนะ เลี้ยวแข็งเลย
น้ำดีเลย
โอ้ เดี๋ยวเอารถ2 ตันมาเลย เพราะยุ่งเข้าไม่ได้แบบนี้
ได้ครับเดี๋ยวน้องไอ้พริกนี้เลยนะ เดี๋ยวยกหนึ่งมันยกครับ
เอา2 ตันเอา2 ตันมาเลยเดี๋ยวไอ้ยกกับแมคโครออกเลย โอเคเรียบร้อย โอ้เจ้าของแมคโครยังวัยรุ่นอยู่เลย ไอ้สายนั้นอยู่บนรถยังไม่ตะกี้อ๋อเนอะโอเคโอเค อยู่กลางก่อนอยู่กลางก่อน ดูวิธีปักสตับของแมคโครเดี๋ยวเขาจะจับยังไง เกี่ยวตรงไหน เดี๋ยวตอนนี้ต้องเอาแมคโครยกจับระหว่างตรงกลางสตับก่อนลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยจับหัวสตับ เพราะถ้าจับแบบนี้มันใส่ไม่ได้ มันจะน้ำหนัก มันจะเท่ากันไง อ้าวเตรียมพร้อม ไปเลยครับ อ๋อเกี่ยวที่ตาแมคโครไว้นะ เกี่ยวที่พันแมคโคร เอารถออกเลยเอารถออกเลย เดินหน้าเลยเดินหน้าไปเลย เอาตั้งก่อนจับหัวเลย เอาตั้งนั้นจับนั่นแหละ ดูขั้นตอนการจับสตับ เดี๋ยวจะยกจากนู้นมาปักในรูตัวนี้ในหลุมตัวนี้ เขาจับกันยังไง โอ้ยาวยาวเกินแต่เดี๋ยวเวลาจะลงยากนิดนึงนะ เพราะว่ารูแต่เดี๋ยวพอ มันสไลด์รถลงมานี่ไอ้สลิงไอ้ เห็นไหมสลิงมันอันนั้นเกินสลิงยาวเกินนั้น ลงมาแล้ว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 ลากมาแล้วลากมาแล้ว ไม่ได้โจ้ต้องเอาให้ต่ำกว่านี้อีก ไปแล้ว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 นิดเดียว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 อ้าวพอดีเลย หมุนไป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  อ้าวลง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 
เป็นไรนะพี่
เอาดูหน้าเสาที่ได้ไหม โอเค ถ้าหน้าเสาได้นั้นเอียงก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดักกับ บุงกีเขาเองให้เขาวางฟิล์มไว้ก่อน นะให้เขาถมก่อนนิดนึงแล้วก็ให้เขาดัก โกนอยู่ระหว่างตรงกลางแล้วใช่ไหมเจ้า